สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Robo จะพาฉันรวยใน อี พี ที่เจ็ดนะครับ อี พี ที่เจ็ดนี้มีเรื่องราวอะไรที่มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ก็ อี พี ที่แล้วนะครับ เราอยู่ในช่วงของ rebalancing นะครับ คือการปรับสมดุลของพอร์ตนะครับ rebalance กันใหม่ มีการเอากองทุนออกไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการเอาเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับสัดส่วนครับ อะไรที่เขาอยากลงทุนต่อเขาก็จะเพิ่มสัดส่วนนะครับ อะไรที่เขาคิดว่ามันไม่ดีแล้วก็มีการเอาออกนะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับกองทุนเนี่ยหน้าตาแบบ lean มากๆ เหลืออยู่ห้ากองทุนเองครับสำหรับของผมเนาะ ความเสี่ยงแบบค่อนข้างสูงใช่ไหม แล้วก็มีความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูครับว่ากองทุนหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับการขาดทุนจากการช่วง rebalance ก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราโดน back end fee นะครับ เราโดนในเรื่องของความเสี่ยงที่มันหายไปอะเนาะ เงินไปพักอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เราใช่ไหม ช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีหุ้นขึ้นนะครับ พอหุ้นขึ้นเสร็จเราก็ขาด พลาดโอกาสที่จะทำกำไร หลังเสร็จ หลังจากนั้นพอหุ้นขึ้นเสร็จเรามาซื้อกองทุน กองทุนเสร็จลงนะครับ คือพลาดโอกาสเยอะมากนะครับสำหรับการ rebalance ครั้งนี้เนาะ อาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร แล้วก็เทียบกับ benchmark เทียบกับพอร์ตให้เงินทำงานนะครับ ว่าโอเคไหมนะครับ ดีหรือเปล่าสำหรับการให้ Robo เลือกให้เรานะครับโอเค เริ่มต้นอย่างนี้ครับ พอร์ต Robo จะพาฉันรวยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลตรงนี้อัปเดตล่าสุดเป็นวันที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยวันที่ สิบสี่ เนี่ยผมได้ทำการซื้อกองทุนเพิ่มนะครับ ก็ตอนนี้เขาปรับแล้วเนาะ มาตรฐานขั้นต่ำก็คือ สองพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมซื้อเพิ่ม สองพัน นะครับ แต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ วันที่ดูคลิปอยู่เนี่ยผมไม่ไม่สะดวกนะครับ ติดภารกิจที่จะต้องไปอบรมไปสอบนะครับ ก็เลยเป็นการทำคลิปไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตไออันที่ซื้อวันที่ สิบสี่ เนี่ยให้ในครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็เป็น อี พี หน้านะครับ แต่ใน อี พี นี้นะครับ เอาข้อมูลเท่าที่มีก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เราเหลือกองทุนอยู่แค่ ห้ากองเท่านั้นนะครับสำหรับพอร์ตแบบรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูง และมีความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินนะครับ มีตราสารหนี้ครับ ตอนนี้เขาเอาตัวเก่าออกมาสองตัวนะครับ เหลือตัวเดียวคือ เค ที Fix หนึ่ง ปี สาม ปีนะครับ เค ที Fix นะครับ คือกองทุนรวมตราสารหนี้ ซึ่งผสมกันระหว่างมีตราสารหนี้ไทย ตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ เช่น ธนาคารของฝรั่งเศส ธนาคารไทยนะครับ อะไรแบบนี้ รวมกันอยู่ตรงนี้ครับ สีแดงนี่ที่ผมไฮไลท์ไว้คือตัวใหม่เนาะ ก็สัดส่วนตอนนี้เขาดีไซน์ไว้ให้นะครับ SCB แนะนำอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นิดๆนะครับ ขึ้นมานิดนิดหน่อยนะครับ ทีนี้สินทรัพย์ทางเลือกนะครับ สัดส่วนรวมกันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาวางไว้นะครับ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะ ว่าตอนนี้ SCB Gold นะครับ Gold Hedge ที่มีการ hedging หรือว่าการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนของความเสี่ยงของค่าเงินเนี่ยนะครับ มันอยู่ในระดับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัดส่วนเนาะ จากก่อนหน้านี้มันอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เขาให้น้ำหนักทองคำเยอะนะครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีนะครับ เมาเข้าเปลี่ยนเป็นน้ำหนักเยอะเนี่ยตอนที่ทองคำแพงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทองคำสมมติวิ่งกลับไป สองหมื่น แปลว่าเราขาดทุนทันทีนะครับอันนี้ต้องระวังเนาะการมาเข้าช่วงนี้ผมว่ามันเสี่ยงเกินไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของ แอล เอช Prop Infra D นะครับตัวนี้อสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยที่เน้นลงในไทยแล้วก็ต่างประเทศใช่ไหมใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับคลิปของพอร์ตเงินทำงานเนี่ยคือ แอล เอช ที Prop ที่เป็นไทย Prop ล้วนๆเนี่ยก็ไม่ดีนะครับซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันครับปรับตัวลดลงทันทีนะครับก็สัดส่วนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รวมกันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งณวันนี้มีทองคำโตขึ้นมาเพิ่มนิดหนึ่งนะครับมันทำให้พอร์ตเนี่ยเบี่ยงขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับทีนี้หุ้นครับหุ้นต่างประเทศหุ้นไทยเห็นไหมเอาออกไปจากพอร์ตแล้วนะครับสองตัวที่เป็นเอ่อ SET ห้าสิบใช่ไหมแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งเอ่อ SCB เอส อี เอ ใช่ป่ะที่เป็น Active Management นะครับยังไม่ทันได้ทำเงินเลยขาดทุนด้วยซ้ำ เอาออกไปแล้วนะครับแบบนี้คือไม่ค่อยผมไม่ชอบเนาะคือพอเราใช้ robo นะครับเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเขาคิดมาแล้ว robo คิดมาแล้วเราห้ามไปยุ่งกับเขานะครับแต่ส่วนตัวครับพอเป็นผมผมจะไม่ทำแบบนั้นนะคือกองทุนเพิ่งซื้อมาได้แค่เดือนเดียวนะครับเราก็ยังไม่ได้สามารถทำเงินจากมันกำไรก็ยังไม่กำไรเลยยังขาดทุนอยู่เลยนะครับตอนขายโดน back end fee ซื้อโดน front end fee โดน management fee นะครับโดน back end fee ตอนขายแล้วแถมกองทุน เอ็น เอ วี ยังขาดทุนอยู่ผมเสียสี่เด้งไปครับ นะครับทุกคนก็เสียสี่เด้งถ้ามันไม่ได้กำไรมาก่อนหน้านี้นะครับทำให้ไม่มีหุ้นไทยอยู่ในพอร์ตแล้วตอนนี้เหลือหุ้นต่างประเทศสองตัวครับ ยู จี คิว จี หุ้นโลกกับ U China ที่เป็นหุ้นของฝั่งจีนนะครับเพราะว่าใครไปดูจริงๆเนี่ย ยู จี คิว จี มันจะลงอเมริกาเยอะนะครับสัดส่วนรองมาก็คือเป็นจีนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นพวกยุโรปพวกเกาหลีนะครับก็เขาก็เอาจีนมาเติมให้เป็นสองยักษ์ใหญ่นะครับที่เป็นคู่ปรับกันเนาะสงครามการค้าก็เกิดจากสอง สองฝั่งนี้นะครับก็แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับแม้ว่าเอ่อเรื่องของวัคซีนจะมาแล้วนะครับแต่ว่ากองทุนสองตัวนี้ปรับตัวลดลงครับปรับตัวลดลงอย่างมีนัยยะด้วยนะคือลงมาเยอะพอสมควรครับทำให้หายไปประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ละสัดส่วนนะครับก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นก็ตอนนี้เป็นหน้าตาพอร์ตประมาณนี้นะครับแล้วก็เงินลงทุนของผมเนี่ย ห้าพัน บาทนะครับปัจจุบันเนี่ยทำได้อยู่ สี่จุดแปดเจ็ด บาทนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อน rebalance นะครับหรือ rebalance เสร็จแล้วเนี่ยมันมีช่วงที่เงินเราหายไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับกับการที่เสียค่า rebalance เนื่องจากว่ามันมี back end fee นะครับแล้วก็เอาเงินไปดองไว้อยู่ในบัญชีออมทรัพย์แล้วก็ซื้อกลับนะครับมันมีช่วงเวลาแบบนั้นน่ะที่เงินเราหายไปเกือบเกือบร้อยบาทเลยนะเกือบร้อยบาทนี่ก็ประมาณเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินลงทุนเรา ห้าพัน เองอะนะครับ หนึ่งพัน บาทถ้าสมมติ ห้าพัน แล้ว หนึ่งพัน บาทคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย บาทคือ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่แปดสิบ บาทนี่หนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเงินที่ผมหายไปเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วตกใจนะครับการ rebalance ครั้งนี้เราสูญเสียผลตอบแทนไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเปรียบเทียบกับ benchmark แล้วหายไปเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของผลตอบแทนนะครับก็อัปเดตล่าสุด สิบสาม สิงหาคมเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าสิ้นเดือนที่แล้วนะครับเนี่ยพอร์ตผมมีอยู่ ห้าพัน เจ็ดสิบจุดหนึ่งเจ็ด บาทนะครับ คือผมคิดมูลค่าตอนที่เอ่อตอนที่ rebalance แล้วก็คิดจากเงินที่เขาเติมกลับเข้ามานะครับ มันไม่ได้เป๊ะๆหรอกเพราะว่าเราดูไม่ได้นะครับ ก็เงินลงทุนตอนนั้นลงทุนเพิ่มไปพันหนึ่งใช่ไหมก็เปลี่ยนจากต้นทุน สามพัน เป็นเอ่อเอ่อต้นทุน สี่พัน เป็น ห้าพัน นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอร์ตมันก็เอ่อ ห้าพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่พอมาอยู่ตอนนี้นะครับ เงินหายไปอยู่ที่ หกสิบห้า บาท เห็นไหม หายไปเลยนะครับ เงินหายไปเลยจริงๆนะครับ นั่นคือจุดที่เราบอกว่านั่นคือค่าในการ rebalance แล้วก็มาเจอกองทุนในช่วงสูงๆ ปรับตัวลดลงอีกนะครับ พอร์ตเงินหายไปประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆ ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อย สมมุติว่าพอร์ตเราไม่ใช่ ห้าพัน พอร์ตเราเป็น พอร์ตผมเป็น หนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนก็หายไปเยอะแล้วนะครับ หนึ่งแสนก็หายไป หนึ่งพัน นะครับ แล้วถ้าเกิด หนึ่งล้านก็หายไป หนึ่งหมื่น เฮ้ย พอร์ตหายโดยที่เงินหายไปโดยที่มันไม่จำเป็นต้องหายถูกไหม ถ้ายังถือนะวันนี้หุ้นไทยปรับตัวสูงขึ้น นะครับ หุ้นไทยปรับตัวสูงขึ้น ตราสารหนี้ต่างประเทศปรับตัวสูงขึ้น แต่สิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนมา เฮ้ย ตราสารหนี้ไทย ซึ่ง มันมันบวกมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าหุ้นไทยอย่างเงี้ยที่ขายไป แต่เดือนนี้มันบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะ SET ห้าสิบ อะนะครับ รวมถึงที่เป็นพวก Active Fund น่าจะบวกได้ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมว่าไม่มีอะไรที่หายไปเยอะครับ ในช่วงที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ พูดจริงๆว่าเราทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากเราใช้บริการของเขา อันนี้ผมเป็นการแสดงในมุมของความเป็นจริงเนาะ ว่าเราไม่สามารถไปปรับเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนั้นได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆรับทราบไว้ด้วย เข้าใจไว้ด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ถัดไปในเรื่องของ performance ของ benchmark นะครับ ซึ่ง benchmark ในรอบนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ไทย บี เอ็ม เอ นะครับ หรือว่าพันธบัตรนะครับ หรือบอนด์ไทยๆเนี่ย สัดส่วนเปลี่ยนแล้วนะครับ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมีการปรับตรงนี้ให้ด้วยว่า benchmark weight เนี่ย ผมเปลี่ยน weight หมดแล้วนะครับ กองทุนอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ lead นะครับ ที่เป็น total return ในไทยเนี่ยก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซต ที อาร์ ไอ อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ หุ้นโลกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แอล บี เอ็ม เอ Go ภาคเช้านะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตรวมๆกันแล้วออกมานะครับ ในเดือนนี้นะ ก็บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เรามาเทียบกัน แปลว่า แปลว่าไง benchmark บวกตั้ง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่กองทุนเราติดลบ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เกิด อัลฟา หรือว่าส่วนต่างเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แพ้ในเดือนที่สามนะครับ เดือนที่หกแพ้ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สองแพ้ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ครึ่งเดือนครับ แพ้ไปแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือความเป็นจริง สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกกันไปหมดเลยนะครับ แต่ว่า Robo บวกแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็นี่คือความเป็นจริงนะครับ ทำให้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ Robo มันยังบวกอยู่แหละ จริงๆไม่ใช่ต้นปีนะครับ ผมลงทุนในกลางเดือนก็คือกลางปีนะครับ คือเดือนหก แล้วก็ benchmark นี่ก็คิดจากเดือนหกเหมือนกันนะครับ จากเดือนหกมาเดือนแปด benchmark บวกไป หกจุ จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ Robo บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อัลฟาที่ต่างกันคือ หกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ นั่นคือส่วนต่างที่เราเสียไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เอาไว้ดูได้ benchmark ใครอยากจะเอาไปกรอกก็เอาไปกรอกได้นะครับ ก็มีอัปเดตไว้ให้ดูทุกครั้งนะ แล้วก็เปรียบเทียบพอร์ตเงินทำงานนะครับ ว่ากับ Robo แล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นสัดส่วนของสินทรัพย์ครับ ก็เงินสดนะครับ Robo ไม่มีให้เงินทำงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ระยะกลางจริงๆก็จะเรียกกลางก็ได้เนาะ หนึ่งปี สามปีนะครับ ก็ไม่ได้เรียกระยะไกลหรอก ไกลก็ต้องแบบ ห้า ปีขึ้นไปเนาะ สิบห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ให้เงินทำงานไม่มีนะครับ อสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานครับ Robo อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ปรับลดไปแล้วเนาะ ส่วนให้เงินทำงานลงทุนหนักขึ้นครับ ในส่วนนี้เนาะ สอง เอ่อ ยี่สิบหกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองคำ อยู่ในใกล้เคียงกันนะ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นไทยนะครับ Robo ไม่มีอีกแล้ว แต่ของพอร์ตผมนะ ให้เงินทำงานยังมีอยู่ สามสิบแปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีทั้ง SET ห้าสิบ นะครับ เอ่อ กองทุน Index นะครับ แล้วก็หุ้นรายตัวอยู่ สี่ ตัว รวมกันตรงนี้อยู่ที่สัดส่วน สามสิบแปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นต่างประเทศครับ Robo จะหนักมากอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนพอร์ตของผมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆเนี่ย เอ่อซึ่งจริงๆเนี่ยหุ้นต่างประเทศเยอะเนี่ยมันควรจะบวกได้เยอะนะ เพราะช่วงที่ผ่านมามันบวกได้เยอะนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเขาเพิ่งมาซื้อตอนที่มันไปอยู่ยอดดอยนะครับ แล้วมันก็ปรับตัวลดลง เนื่องจากวัคซีนออกนะครับ พอวัคซีนออกปุ๊บ ประเทศที่เคยกำลังแคนดิเดตเป็นแคนดิเดตหรือว่าโม้ไว้ว่าวัคซีนเราจะออกนะครับ พอโดนรัสเซียแซงขึ้นมาออกก่อน มันก็ปรับตัวลดลงเพราะว่าความน่าเชื่อถือหายไปนะครับ เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ price in ไปแล้ว คือราคามันวิ่งไปแล้ว เพราะทุกคนคาดหวังนะครับ อย่างจีนเนี่ยบอกว่าทดลองกับหนูอยู่คาดหวังครับ บวกไปตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ พอไม่เป็นไปตามคาดหวัง รัสเซียบอกว่าผลิตได้แล้ว จีนลงทันที สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดเดาตลาด อย่าไปเล่นกับเหตุการณ์หรืออย่าไปเล่นกับข่าวมากนักนะครับ ลงทุนให้มันสม่ำเสมอและเติมพอร์ตอย่างต่อเนื่อง นั่นคือวิธีการรวยอย่างแท้จริงนะครับ คือเราไม่สามารถมาหวังว่าเงินหมื่นจะเปลี่ยนเป็นเงินล้าน พูดหลายครั้งมากๆเลย ในกองทุนหรือในหุ้นนะครับ คือมันทำได้ครับ มันมีคนทำได้ ผมมันทำไม่ได้ <laughs> นะครับ คือมันมีคนทำได้แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทำเหมือนเขา เพราะเราอาจจะทำไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราทำได้คือเติมพอร์ตครับ เราทำงานหาเงินเราเติมพอร์ตครับ เติมให้เติมให้มันโตครับ แต่สิ่งที่เราคาดหวังนะครับ เราคาดหวังจาก Robo ก็คือว่าเราคาดหวังจากกองทุนรวมทั่วไปก็คือว่าเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆ แล้วเงินช่วยทำงานให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น มันไม่ได้ถึงกับรวยหรอก แต่มันสร้างความมั่งคั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้อีกอันนึงครับ เปรียบเทียบให้ดูเป็นตารางนะครับ Robo เทียบกับพอร์ตให้เงินทำงาน พอร์ตให้เงินทำงานในเดือนนี้นะครับ คลิปที่ลงเมื่อวานนั่นแหละ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ชนะ benchmark เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Robo นะครับ เทียบกับพอร์ตให้เงินทำงานนี่ต่างกันอยู่ลบ สี่ จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแพ้ เพราะฉะนั้น สาม เดือนที่ผ่านมาก็แพ้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่า Robo เนี่ยแพ้ทั้ง benchmark แพ้ทั้งพอร์ตเงินทำงานอย่างละ สาม เดือนเลยนะครับ คือแพ้ตลอด นี่คือสิ่งที่เป็นความจริงนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆได้รับรู้ไว้ว่าณวันนี้ผมลงทุนให้ดูแล้วเนี่ยสองเดือนครึ่งมันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ หนึ่ง ปีจะเป็นยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวมีค่าธรรมเนียมตอนสิ้นปีอีก เดี๋ยวดูกันอีกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ข้างล่างครับ Robo เทียบกับพอร์ตเงินทำงานตั้งแต่เดือน หก จนถึงเดือน แปด นี่ต่างกันเข้าไปใหญ่ครับ ต่างกันอยู่ที่ลบ เก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอร์ตผมนี่บวกไปแล้ว เก้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงสอง สองเดือนครึ่งที่ผ่านมา Robo บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ สุดท้ายครับ ผลตอบแทนกองทุนรวมนะครับ แบบว่าเทียบ performance กันว่าเป็นอย่างไรเนาะ ก็ตราสารหนี้นะครับ ก็เอ่อ benchmark เนี่ยอยู่ที่บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากองทุน เค ที Fix เนี่ยมันดันติดลบนะครับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็แปลว่าจริงๆก็ไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมก็ถือว่าให้เป็น in line แล้วกันนะครับ อยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะครับ ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับ เราก็โครงสร้างพื้นฐานตัว แอล เอช Prop Infra D นะครับ ก็เอ่อ พี เอฟ and Lead เนี่ย ตัว benchmark ทำได้ลบ ศูนย์จุดแปดหก แต่กองเนี้ยถือว่าทำได้ดีกว่านะครับ บวกมาที่ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยกองอสังหานี่เขาเหมือนจะลดพอร์ตใช่ไหม เขาไม่ได้เติมนะครับ เขาขายทิ้งนะครับ พอขายทิ้งปุ๊บเนี่ยก็ต้นทุนมันไม่ได้เพิ่มนะครับ เอ็น เอ วี ยังเท่าเดิม ก็บวกขึ้นมาครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งดีกว่า แอล เอช ที Prop ที่อยู่ในพอร์ตผมนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ทองคำครับ SCB Gold H ช่วงที่ผ่านมานะครับ ทองคำเริ่มปรับตัวลดลง แต่ SCB Gold H ยังบวกได้ น่าสนใจนะครับ แล้วก็หุ้นต่างประเทศนะครับ ตัว ยู จี คิว จี นะครับ ติดลบนิดหน่อยนะครับ มีการปรับตัวลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ U China บวกขึ้นมานิดหน่อย แต่ทั้งคู่แพ้ benchmark ที่เป็นหุ้นโลก หุ้นโลกบวกไว้ต้อง สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่ากลายเป็นว่า เอ่อ หุ้นต่างประเทศที่จริงๆมันควรจะบวกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขาขาดทุนจากหุ้นต่างประเทศซะงั้นนะครับ ซึ่งในพอร์ตผมอ่ะ พอร์ตให้เงินทำงานเนี่ย หุ้นต่างประเทศคือตัวชูโรงเลยนะ ที่มันช่วยดันพอร์ตขึ้นมาได้นะครับ ก็นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เป็นความเป็นจริงเนาะ เราก็เปรียบเทียบกันว่า เออ กองทุนเนี่ยมันไม่เก่งหรือเปล่า สอง เราเพิ่งซื้อเพิ่ม มันโดนค่า back end fee front end fee ชาร์จเข้าไปใช่ไหม back end จากของเก่า front end จากของใหม่ ค่าธรรมเนียมที่มันเป็นรายวันที่โดนคิดอีกนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ติดลบนะครับ แล้วก็รวมกันครับ Robo เทียบกับ benchmark ก็ติดลบ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Robo เทียบกับให้เงินทำงานก็ติดลบอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของตัว Robo จะพาฉันรวยพอร์ตนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าเทียบกับคือพอเรามีทางเลือกที่ดีกว่า มันก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันก็เลวร้ายแหละ เพราะคนอื่นเขาบวกกันแต่ตัวเองติดลบนะครับ ตัวเองแพ้เนาะโอเค นี่ก็เป็นไอเดียนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพอร์ต Robo มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เทียบให้ดูครับว่าให้เงินทำงานที่ผมเลือกเองเป็นยังไง Benchmark ที่ผมไม่ได้เลือกเขามีกันอยู่แล้วมันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาณเวลา สอง เดือนครึ่งที่ผมเทียบให้ดูพอร์ต Robo เนี่ยอยู่ต่ำสุดเลยนะครับ Benchmark อยู่ตรงกลาง แล้วก็พอร์ตที่ผมทำเป็นเหมือน Active เนี่ยมันอยู่ข้างบนนะครับ แต่ Active ของผมมันก็เหมือนผมเป็นกองทุนใช่ไหมชื่อว่ากองทุนให้เงินทำงานนะครับ ผมก็ไปหยิบกองทุนภายใต้มาลงเป็น Cross Investing Fund เป็น Fund of Funds นะครับ ผมหยิบมาประมาณกี่กองทุนอ่ะ เจ็ดแปด กองทุนมาอยู่ภายใต้ มีหุ้นด้วยนี่นะครับ เหมือนกันเลย เหมือนผมเป็นกองทุนครับ ผมคือกองทุนให้เงินทำงานนะครับ ให้เงินทำงานปุ๊บหยิบอะไรมา ไทย ยุโรป อเมริกา จีนมาอยู่ภายใต้ หุ้นรายตัวด้วย มีทองคำด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราทำเนาะ เราเป็น active management ด้วยตัวเราเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมทำ มันเลยเกิดความแตกต่าง แต่ถามว่าผมจะไปถึงจุดนั้นได้ผมทำไง ผมต้องเรียนรู้ครับว่าจะจัดสรรปันส่วนพอร์ตอย่างไร คัดอะไรเข้ามา ซึ่งถ้าทุกคนดู ทุกคนจะรู้ว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเลือกใช้เป็น passive นะครับ กองทุน passive ทั้งนั้น จีน อเมริกา ยุโรปนะครับ เป็น passive หมดเลย ไทยก็เป็น passive นะครับ แต่มันมีบางอย่างที่มันไม่ได้ เช่นอสังหาริมทรัพย์นะครับ มันไม่ค่อยมี passive เนาะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือกองทุนเอ่อเอเชียนะครับ เอเชีย passive มันก็คือต้องไปลงรายประเทศ ซึ่งผมไม่ได้อยากได้แบบนั้น อ่า อันนี้มันไอเดียมันเปลี่ยนเนาะ ไอเดียผมก็อยากได้แบบรวมๆ ผมก็เลยต้องเอานั้นเข้ามานะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ Robo นะครับ เขาใช้การวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูผลตอบแทนในอดีตนะครับ ดูเรื่องของค่าธรรมเนียม ดูคนนู่นนี่นั่น ดู performance เสร็จแล้วเขาก็หยิบมาป้ายให้เรา กลายเป็นว่าทุกวันนี้นะครับ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นคืออเมริกาจีนหนักมากนะครับ เพราะเอ่อ ยู จี คิว จี อเมริกาประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ China ก็คือจีนนะครับ เพราะฉะนั้นสองประเทศเท่านั้นเองที่เขามีนะครับ ส่วนไทยไม่มีหุ้นแล้ว แต่ไทยไปอยู่ในรูปของ infra นะครับ ซึ่ง infra จริงๆก็เป็น infra ผสมนะครับ แล้วก็มีพันธบัตรนะครับ กลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเหมือนกับว่าการ balance พอร์ตมันไม่ถูกใจเรานะครับ ซึ่งมันอาจจะถูกใจหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยชอบจีนอเมริกาเรายังไงก็ลงแค่นี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของทองคำ คือมาไล่ซื้อในช่วงที่มันแบบแพงมากนะครับ เขาคาดหวังมันจะไป ห้าหมื่น เก้าหมื่น จริงๆนะ ถ้าเกิดเขาลงทุนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวแล้วผมก็ เออไม่อยากจะไปว่าเขาเนาะ แต่ว่ามันแค่เรียกว่าไม่ถูกจริตการลงทุนของเราแล้วกัน ใครว่าถูกจริตของผมคือยังไงก็ไปดูขอให้เงินทำงานแบบนั้นนะครับ คือถูกจริต คือเราเลือกเอง เราจะสรรมาส่วนแบบนั้นนะครับ ส่วนไม่ถูกจริตก็คือแบบนี้ เขาหยิบลงมาในจุดที่เราบอกว่าไม่น่าคุ้มมั้ง ไม่น่าดีมั้งนะครับ รวมถึงการ rebalance บ่อยขนาดนี้ที่เขาบอกนะ มีเพื่อนๆบอกว่าเขา rebalance บ่อยนะครับ มันทำให้เราหายไปตั้งหกสิบห้าบาททันทีนะครับ โดยประมาณเนาะ ผมไม่ มันไม่ได้เป๊ะๆเนาะ แต่มันมีค่าความเสี่ยงที่เราขาดทุนไปอ่ะ เนื่องจากเอาเงินออกจากพอร์ตไปพักไว้ แล้วก็กลับมาซื้ออะไรแบบนี้นะครับ ก็เสียแล้ว เสียเงินโดยใช่เหตุแทนที่ว่ามันจะได้เติบโตไปใน สามสี่ วันที่เขาเอาเงินไปพัก กลายเป็นว่า เอ้ย เอาเงินไปพัก บางคนก็บอกว่าพักตั้งแต่วันที่ จริงๆอ่ะมันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วกลับไปซื้อวันที่ สี่ เนี่ย เงินหายไปตั้งนานนะครับ ไปอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เนี่ย ซึ่งดอกเบี้ยเท่าไหร่ ศูนย์จุด สองจุดห้า <laughs> คือย้ายจะจะย้ายไปอยู่บัญชีของเอ่อ SCB Easy หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า ก็ไม่ได้นะครับ มันต้องอยู่ในพอร์ตนั้น เดี๋ยวเผื่อวันใดวันดีคืนดีเขาดึงไปใช้แล้วมันไม่มี เดี๋ยวโดนอีกนะครับ นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ ผมไม่ judge เนาะ ผมแค่เป็นสื่อในการอธิบายแล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็ให้ดูกันจริงๆครับ ลงทุนจริงๆให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะ ก็แล้วแต่ทุกคนครับ ชอบ robo เพื่อความเรียบง่ายของทุกคนก็ลงทุน แต่ถ้าอยากเรียบง่ายกว่าก็ไปดูแบบผมก็ได้นะครับ ใช้ passive ก็ได้ อย่างที่มีคนถามครับว่าจะจัดพอร์ตยังไงดีนะครับ คลิปไลฟ์จำไม่ได้ไลฟ์ที่สามหรือไงเนี่ยที่ผมพูดเรื่องของการจัดพอร์ตไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็ความเรียบง่ายเป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าอะไรที่มันยุ่งยากมาก ซึ่งจริงๆพอร์ตเงินทำงานถือว่ายุ่งยากนะ คือบางคนอาจจะไม่ชอบนะดูว่ามันยุ่งยากไปหมดเลยคัดเลือกอะไรไม่เป็นนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆนะ ผมบอกเลยว่ากองทุนหุ้นไทยสักหนึ่งกองเป็น passive หุ้นโลกสักหนึ่งกองซึ่งหุ้นโลกจะเป็นอเมริกาหนักใช่ไหมก็เอาจีนเพิ่มสักหน่อยนะครับ แล้วก็อีกสักประเทศหนึ่งเอาอะไรดียุโรปก็ได้นะครับ เนี่ยสักสี่กองแค่นี้ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้เยอะ รับรับความเสี่ยงไม่ได้เยอะทำไง ก็อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเอาพันธบัตรขึ้นไปเป็นห้ากอง พอแล้วนะครับ ผมว่าพอแล้ว คือแค่นั้นน่ะก็ได้พอร์ตการลงทุนที่ดี และถ้ามันเป็น passive ทั้งหมดเนี่ย ค่าธรรมเนียมก็ต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่แค่เติมเงินครับ เรามีหน้าที่เติมเงิน ส่วนเงินจะงอกเงยมันเป็นหน้าที่ของกองทุน อย่าไปคิดเยอะครับ บางทีเราคิดเยอะเกินไปจนเราไม่ได้ลงทุนนะครับ นี่ก็เป็นความรู้เป็นไอเดียที่ผมมอบให้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดู อี พี หน้าครับว่าเติมเงินเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางครับ นี่นี่นี่ Facebook YouTube เอ่อ ไลน์ นะครับ แล้วก็ ไอ จี นะครับ รวมถึงว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะมีการรีวิวมากมายนะครับ แต่ว่ารอนิดนึงเนาะอดใจรอนิดนึงคือช่วงนี้ก็จะมีหลายอย่างที่ผมทำเนาะงานก็เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานอื่นๆด้วยนะครับ มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำคือเราทำไดอารี่การเงินทำคนเดียว ไม่ได้มีคนช่วยทำข้อมูล ไม่ได้มีคนช่วยรีวิวนะครับ ก็อาจจะต้องอาศัยเวลากันนิดหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ แล้วก็บางครั้งถ้ามันมีข้อมูลที่มันผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น indicator เป็นเรื่องของการอ่านกราฟ เรื่องของการพูดผิดนะครับ หรือว่าเตรียมข้อมูลมาผิด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีความตั้งใจให้ความรู้ผิดๆเนาะ ตั้งใจดีครับ แต่บางทีมันเกิดความผิดพลาดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ มีคลิปให้ดูทุกวันนะครับ ก็ฝากด้วยครับ ฝากติดตามไดอารี่การเงิน แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันตลอดมานะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อน อะตอมไดอารี่การเงิน สวัสดีครับ